วิถีแก๊ปกับลุงก๊อฟกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับลุงก็จะพาไปชมนะครับ Amazing Animal นะครับที่ Fashion Island นะครับนะวันนี้เรามีลูกสาวนะครับนะของลุงเนี่ยนะเป็นคนนำเราพาไปเที่ยวนะพาไปดูสัตว์ต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะกันมีอะไรมั่งนะครับ มาดูแล นะสาวตื่นเต้นมากได้มานะครับ ตัวแรกในตัวอะไรไม่รู้ลุงก็จำชื่อไม่ได้ ชื่อเรียกยากมากครับนะแต่หน้าเหมือนหนูยักษ์บ้านเรานะ <laughs> อ้าวตัวที่สองนี่หน้าเหมือนหมานะ ตัวเล็กๆนะ <laughs> น่ารักดีนะครับอ้าว นี่เป็นนกนี่อันนี้นี่ตัวจริงนะครับ นี่ตัวจริงตอนแรกลุงนึกว่ารูปปั้น ข้างๆมีเป็ด นะครับ ต่อมาครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ซูมก่อนซูมก่อนเอาขอนิดนึงโอ้นี่ก็โอ้ง่วงอย่างเดียวอายอย่างเดียวนะ ไม่ยอมหันหน้ามาพูดคุยกันบ้างเลย นี่ตัวนี้โอ้โหทรงผมอย่างเท่เลยลุงบอกเลยนะสีก็สวยนะทรงผมก็เท่นะแต่พอเข้าลุงเข้าไปถ่ายใกล้ๆไปแอบหลบมุมอยู่ที่ขอนไม้นั่นแหละ นะออกมาน้อย ตัวต่อมาครับ นี่เลยครับอ้าว นั่นครับจระเข้แคระครับตัวเล็กหัวโตมากครับนั่นนอนแช่น้ำบายใจอยู่นะ นะตัวต่อมาครับนี่อันนี้นางหลับตาอยู่นะนับ1 2 3พร้อมกันเดี๋ยวนางจะเปิดตา1 2 3เปิด ลืมตามาแล้ว ตัวต่อมาอันนี้คล้ายๆสุนัขจิ้งจอกนะครับนะนางนอนหลบมุมอยู่ตรงนี้นะครับนะมองไม่ค่อยเห็นนะ ตัวต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นตัวอะไร ตัวต่อมามาอ่ะไปกันต่อเลยนี่ตัวนี้นี่อันนี้ก็คล้ายๆหนูนะหนูยักษ์นะ ดูเห็นไหม เดี๋ยวขอซูมเข้าไปหน่อยซูมเข้าไปหน่อยซูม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 นั่นเป็นไงล่ะคล้ายๆพังพรคล้ายๆนาคนะอะไรแนวเนี้ยนะ ลุงจำชื่อไม่ได้ชื่อเรียกยากมาก นะตัวต่อมาครับนี่อันนี้ก็ คล้ายๆเป็นเป็ดนะ มันยืนหันหลังเอาคอหันหลังอยู่นะ แล้วก็ไม่ใช่ก้อนขี้หมานะอยู่ข้างบนหน่อยนะหัวมันนะครับ ตัวต่อมาครับ ไอ้นกนี่ เดี๋ยวดูตอนจบนะ ตอนจบของนกนี้นะมันจะวิ่งเข้าใส่ลุงเลย นะลุงชอบไอ้ตัวนี้มากที่สุดเลยนะมันดูเป็นมิตรดีนะมันดูแบบดูนะดูมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งเข้าใส่ นี่ ตัวนี้ นี่ไก่ต๊อกนะไก่ต๊อกสีฟ้านะครับนี่อันนี้ลุงจำชื่อได้นะมันอยู่ไม่นิ่งเลยไม่รู้มันตื่นคนหรือมันอะไรนะหรือมันจะออกมาเที่ยวก็ไม่รู้นะครับ ตัวต่อมาครับนี่อันนี้คางคกยักษ์คางคกยักษ์ตัวใหญ่มากใหญ่กว่ามือลุงอีกนะตัวเริ่มเลยนะครับนะนอนอย่างเดียวนะครับนะ อ่ะมาดูตัวต่อมาอะไรเนี่ย ตัวต่อมาอันนี้เป็นจิ้งเหลนนะ นี่จิ้งเหลนจิ้งเหลนน้ำนะเป็นไงล่ะอันนี้ งูงวงช้าง นะมันจะชอบอาศัยอยู่ในน้ำนะครับนะ นี่นะนอนนิ่งๆนะ ไม่มีพิษไม่มีภัยนี่เป็นเต่านะเต่าเต่าเต่า นี่เต่าตาแบ๊วเลยนี่ตัวนี้ลุงอยากให้ดูเต่า alligator อ้าปากเลยอ้าปากกว้างๆเลย นั่นแหละนะดูมันอ้าปากโอ้ยปากมันจะงอยมันเท่มากเลยนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับนะ ก็ไกด์ของเรานะไปนั่งเล่นกับกระต่ายน่ารักนะครับนะฝากกดติดตามลุงด้วยนะครับใครถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ